สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเหรียญโปรยทานนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นก็น้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ริบบิ้นตาละครังนะคะ เบอร์สองค่ะ ไม้บรรทัดกรรไกรแล้วก็เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นความยาว ยี่สิบห้า เซนค่ะ จะใช้ทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ เราจะตัดปลายแหลมของริบบิ้น ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อสะดวกแก่การสอดค่ะ หลังจากนั้น เราจะพับริบบิ้น ลงมาประมาณ สิบ เซนนะคะ ช่วงนี้นะคะ สิบ เซน แล้วบีบค่ะ ให้มีรอยเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะนำสามเส้นวางไว้ก่อนนะคะ จะถือไว้หนึ่งเส้นค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะนำเส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สอง จะนำมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สาม จะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะสอดผ่านช่องที่หนึ่งออกมาทางด้านหน้านะคะ ในลักษณะนี้ แล้วเราจะนำชายของเส้นที่สามลอดออกมาค่ะ แล้วดึง ริบบิ้นกลับ พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งลงข้างล่าง แล้วดึงให้กระชับค่ะ อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนำเหรียญบาทค่ะ วางกึ่งกลางเลยนะคะ แล้วเราจะทำการพับจากทางด้านขวาก่อนนะคะ นำเส้นสั้นนะคะ พับมาด้านซ้าย ข้างล่างนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ ด้านซ้าย พับมาด้านขวาค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาเส้นด้านบน พับลงมาแล้วสอดเข้าช่องนี้นะคะ แล้วเราก็บีบให้กระชับค่ะ เราทำลักษณะนี้นะคะ เขาจะเรียกกันว่าฐานสี่นะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้าน เพื่อเก็บชายริบบิ้นนะคะ ล็อกริบบิ้นไว้ โดยเราจะนำด้านขวานะคะ ที่เป็นเส้นสั้นของทุกจุดนะคะ นำเส้นสั้นพับแล้วสอดลงข้างล่าง ลักษณะนี้ค่ะ นะคะ ต่อมาเส้นทางด้านขวาพับมาด้านซ้าย แล้วสอดค่ะ ข้างล่างพับขึ้นข้างบนแล้วสอดค่ะ สุดท้ายนะคะ ด้านซ้าย พับมาด้านขวา แล้วสอดค่ะ หลังจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับด้านเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำการจับด้านขวาก่อนนะคะ ให้เราม้วนริบบิ้น ลักษณะนี้นะคะ จับริบบิ้นม้วนลงมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมองด้านแนวนี้นะคะ เราจะม้วนริบบิ้นมาเป็นเกือบๆจะเป็นวงกลมแล้วนะคะ แล้วเวลาเราจับมาใช่ไหมคะ เราจับมาเสร็จแล้วเราม้วน แล้วเราก็จะสอดช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ จับริบบิ้น จับมาม้วน แล้วสอดค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงไม่ต้องแรงนะคะ แค่พอกระชับกระชับแค่นี้นะคะ ริบบิ้นจะเป็นกลีบในลักษณะเกือบๆจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ หมุนมาทางซ้าย จับริบบิ้นเส้นล่างนะคะ ด้านขวา ม้วนมาด้านหน้าลักษณะนี้ แล้วบิดลงสอด ดึงค่ะ ดึงให้แค่พอกระชับค่ะ บิดมาทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นด้านล่างขวามือ ม้วนเป็นวงกลม แล้วสอดค่ะ ดึงให้พอกระชับค่ะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านล่างขวามือ จับให้เป็นวงกลม พลิกลงมาแล้วสอดค่ะ ดึงให้พอกระชับค่ะ แล้วเราก็จัดแต่งนะคะว่ากีบเราอะนูนพอใกล้เคียงกันไหม ถ้ายังไม่ใกล้เคียงเราสามารถผ่อนดึงเข้าดึงออกให้ ให้มันเสมอกันได้นะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ เราสามารถดึงให้ได้ ดูว่าใกล้เคียงกันหรือยัง นะคะ เสร็จแล้วเมื่อเมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ จับด้านบน พับลงมาแล้วสอดค่ะ บีบนิดนึง หมุนนะคะ จับด้านบน พับลงมาแล้วสอดค่ะ แล้วก็บีบริบบิ้นนิดนึงให้แน่น หมุนนะคะ จับริบบิ้นด้านบนขวามือ พับลงมาแล้วสอดค่ะ ดึงนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ขวามือค่ะ พับลงมา แล้วสอดค่ะ เราก็ทำการล็อกริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสำรวจดูว่ากีบเรายังคงสวยเสมอกันเท่าเดิมอยู่หรือเปล่า พอได้แล้วตอนนี้เราก็จะตัดชายริบบิ้นออกนะคะ การตัดทั้งสี่มุมนะคะ นี่นะคะ เหรียญโปรยทานเราก็เสร็จแล้วนะคะ เหรียญนี้จะมีชื่อว่าดอกว่านอาลีนะคะ จะใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ ทำง่ายๆ เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย สวยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ